ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2568 นะครับ จะมีดวงดาวโยกย้ายราศีเนี่ยเริ่มต้นก็คือวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎเวลา 8:55 น.อันนี้ดวงที่ 1 หลังจากนั้นนะครับ วันที่ 17 สิงหาตรงกับวันอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าราศีสิงห์เวลา 15:24 น.เป็นเกษตราธิบดี จังหวะต่อมา ดาวพระศุกร์จะโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ตรงกับวันศุกร์ที่ 22 สิงหาเวลา 16:38 น.เป็นจังหวะที่ 3 แล้วก็ตัวดาวพระเสาร์โคจรเดินถอยหลังพักราศี พักองศาที่ผ่านมาเดินมาแล้วก็ข้ามราศีเข้าสู่ราศี กุมภ์ร่วมกับดาวพระราหูตรงกับวันเสาร์ที่ 23 สิงหาเวลา 20:19 น.นี่คือดวงที่ 4 และดวงสุดท้ายคือดวงที่ 5 นั่นก็คือ วันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม ดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ 21:24 น.เป็นตำแหน่ง มหาจักรกับราชาโชคได้ตำแหน่งเป็น ดาว ยงยศพุธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวสาร รายละเอียดสามารถรับชม ในคลิปต่อๆไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนจะเริ่มพยากรณ์เดือนนี้ตรงกับ วันแม่อย่างไรเสียสำหรับหลายท่านบางคนอาจจะรู้สึกบางสิ่งบางอย่างทำอะไรแล้วก็ตามรู้สึกเหมือนกำลังจะสุดแต่มันก็ติดติดขัดขัดจะดีก็ไม่ดีหรือบางทีลูกน้องเหมือนจะไว้ใจหรือบริวารกำลังจะดีก็ดันไม่ขึ้นขุนไม่ได้ลูกน้องก็มีปัญหาเหมือนครึ่งครึ่งกลางๆในบางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของ บางทีเราไปต่อว่านะครับบุพการีหรือแม่โดยที่เราไม่ได้คาดคิด ดังนั้นถือโอกาสอันดีในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นวันแม่ นำดอกไม้ธูปเทียนแพ หรือว่าพวงมาลัยไปกล่าวขอขมาบุพการีบิดามารดาสักหน่อยหนึ่งจะเป็นการแก้อาถรรพ์ติดติดขัดขัด บางสิ่งบางอย่างลงได้ดังนั้นใครที่เป็นอยู่ เมื่อรับชมคลิปนี้แล้วก็ สามารถที่จะทำได้เลยนะครับในขณะเดียวกันพอคุณขอเข้ามาเสร็จแล้ว ก็พาท่าน ไปทานข้าวหรือชวนกันไปทำบุญร่วมกันเพื่อเป็นการ เสริมดวงชะตาหรือเป็นการแก้อาถรรพ์ต่างๆอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่อยากจะแนะนำ ดังนั้นสำหรับ12ราศี รายละเอียดดวงชะตาดีร้ายประการใด รับชมกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษในเดือนสิงหาคม 2568 ผมว่าในช่วงนี้เป็นจังหวะจับโคนทิศทางที่ดีเพราะดาวเรื่องของการเงินและความรักคือดาวพระศุกร์โคจรยังคงเป็นปฐมเกณฑ์ของคุณตลอดเดือนนั่นแปลว่า มีโอกาสแนวโน้มนะครับเรื่องของสัจจะเพื่อนฝูงพี่น้องต่างๆมีโอกาสที่จะนำเงินนำทองนำลาภผลมาให้หรือรู้จัก connection ต่างๆ connection ใหม่ๆจากเพื่อนฝูงวงสังคมหรือพี่น้องมาร่วมด้วยช่วยกันแนะนำให้มันเจริญต่อยอดกันไปเพื่อนสนิทมิตรสหายแนะนำกันไปแนะนำกันมาในขณะเดียวกันในช่วงเวลานี้อาจจะได้เจอแฟน จาก เพื่อนหรือคบกันเป็นเพื่อนมาก่อนรู้สึกใกล้ชิดสนิทกันแล้วค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆหรือเพื่อนสนิทมิตรสหายแนะนำให้รู้จักกันแนวโน้มค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้น ในขณะเดียวกันในช่วงของปลายเดือนมีแนวโน้มเมื่อดาวดังกล่าวเนี่ยได้ตำแหน่งเป็น ราชาโชคเขาบอกว่าไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง โอกาสถ้าใครบอกว่าโอ้อาจารย์ช่วงต้นเดือนยังไม่เจอคุณอาจจะเริ่มมีความรักช่วงปลายเดือนหรือเริ่มกิ๊กกิ๊กกักกักกันมีแนวโน้มอย่างนั้นในเรื่องของเงินเงินทองทองผมว่าโอกาส ในปลายเดือนมีแนวโน้มสูงเพราะดาวศุกร์ได้ราชาโชคอีกด้วยเขาก็บอกมีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองเมื่อดาวดังกล่าว ไปอยู่ในเรือนของบ้านช่องห้องหับถิ่นฐานที่อยู่อาศัยหากคุณอยากจะทำงานปรับปรุงต่อเติมบ้านกู้ไฟแนนซ์ซื้อบ้านซื้อรถ ถึงแม้จะสวนทางเศรษฐกิจดูเหมือนไม่น่าผ่านผมว่าช่วงนี้โอกาสผ่านสูงหรือมีโอกาส พี่น้องเพื่อนฝูงคนในครอบครัว ที่ไม่ได้ประสบพบเจอกันห่างหายกันไปนานอาจจะไปเยี่ยมเยียนเขาเขามาเยี่ยมเยียนเราแบบนี้ก็มีแนวโน้มสำหรับชาวลัคนา ราศีเมษได้เรียกง่ายๆว่าเงินทองกับความรักในเดือนนี้ยังคงอยู่ในตำแหน่งทิศทางที่ดีในขณะเดียวกันดาวพระพุธเนี่ยก็อยู่ในเรือนของ พระจันทร์ และแถมตอนปลายเดือนก็ได้ดาวยงยศนั่นเรียกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยปากคุณก็เป็นเอกตัวเลขก็เป็นโทการเจรจาติดต่อสื่อสารการประชาสัมพันธ์ยิ่งถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับลักษณะเหล่านี้ สื่อสารประชาสัมพันธ์ นะครับไม่ว่าจะเป็น สิ่งพิมพ์หรือเขียนคอนเทนต์ลงบนโซเชียลต่างๆในช่วงเวลานี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงหรือการเจรจาต่อรองซื้อของอาจจะได้ลดราคาพิเศษสักหน่อยหนึ่งการต่อรองเกิดขึ้นคุณมีวาทศิลป์ในช่วงเวลานี้ค่อนข้างที่จะดีสำหรับชาวเมษ แต่ที่สำคัญเนี่ยเมื่อหลังจากวันที่17ไปแล้วนะครับการลงทุนเนี่ยหรือบุตรบริวารข้อดีคือมันเป็นเกษตรเพราะดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในตำแหน่งมั่นคง แต่มันมีจุดหนึ่งในหลักโหราศาสตร์เขาก็บอกระวังเรื่องราวของพินทุบาทความน้อยร้อนอาทิตย์คือความร้อนอาจจะลูกหลานบริวารนำความร้อนอกร้อนใจแวะเวียนมาสู่ท่านขอให้ระมัดระวังนิดนึงในช่วงเวลานั้นนะครับ เรื่องของงานเนี่ยจากเดิมต้นเดือนเนี่ยพอเข้าสู่มุมวินาศมันถูกจำกัดมันทำอะไรก็ไม่ค่อยได้รู้สึกติดติดขัดขัด ถูกบีบ ให้คุณทำงานในเรื่องของเบื้องหลังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดาวงานของคุณจะรู้สึกว่าคลี่คลายและได้รับการผ่อนปลนหรือมีคนมาให้ความสนับสนุนช่วยเหลือหรือโอกาสที่จะเกิดกำไรเป็นกอบเป็นกำอีกครั้งก็คือวันเสาร์ที่ 23 สิงหา 20:19 น.เมื่อดาวเสาร์โคจรถอยหลังไปเจอดาวพระราหูที่ภพลาภะหรือภพลาภนั่นแปลว่าปลายเดือนมีแนวโน้มโอกาสกลับมากู้วิกฤตจากการเงินนะครับที่ผ่านมาดูเหมือนงานไม่ค่อยดีปลายเดือนจะค่อยๆดีขึ้นไปเพราะมันอยู่กับดาวคู่มิตรและตั้งแต่วันนั้น มันก็อยู่ยาวไปจนถึง 13 กุมภาพันธ์เลยของปี 69 นะครับเรื่องของงานในมุมกว้างนั่นแปลว่าการงานการเงินความรักใครก็ตามถ้าเกิดบอกว่ากำลังจะลงทุนเริ่มต้นแล้วรู้สึกติดติดขัดขัดกับสภาวะของเศรษฐกิจ ปลายเดือนลัคนาเมษกับมีทิศทางที่จะคลี่คลายหรือได้รับโอกาสดีๆก่อนใครสำหรับเดือนสิงหาคม แต่ช่วงต้นเดือนก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการที่ต้องลงทุนก้อนใหญ่มีความเสี่ยงที่เป็นพนักงานทั่วไปใช้ชีวิตปกติทั่วไปอย่างนี้ผมว่าดี นะครับเพราะว่าตัวของดาวเนี่ยความรักดาวเงินทองมันเป็นตำแหน่งได้ประทุมเกณฑ์ด้วยแล้วก็ได้ตัวของราชาโชคในช่วงปลายเดือนอย่างเงี้ยมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปอันนี้ก็เป็นบทสรุป สำหรับลัคนาราศีเมษในเดือนสิงหาคม 2568 ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ